สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามื้อนี้พี่แลมมีกับพ่อวัดก็อยู่กันที่ตลาดนัดโนนสะอาดอำเภอหนองเรือขอนแก่นจ้ามื้อนี้เฮาสองคนก็มา ตลาดนัดงัวควายจ้าอยู่นี่เปิดทุกวันศุกร์จ้ามื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 24 กรกฎาคม 2563 พี่น้องเฮาบ่ได้มาเยี่ยมอยู่นี่โดนแล้วจ้าประมาณ 2 เดือนแล้วพี่น้อง 2-3 เดือนแล้วจ้าแต่ก่อนนี่ตลาดนัดอยู่นี่เพิ่นจะเปิดทุกวันอาทิตย์จ้า ที่พี่แลมเคยมาถ่ายคลิปงวดก่อนๆนะจ้าบัดนี้เพิ่นเปลี่ยนมาเปิดเป็นทุกวันศุกร์จ้ะพี่น้องพี่น้องท่านใดว่างๆก็สามารถมาแวะมาเที่ยวมาชมกันได้เด้อจ้าก็คืออยู่ติดถนนมะลิวัลย์จ้ะพี่น้องก็สามารถไปมาได้สะดวกจ้าเอาว่าแล้วเฮากลับไปเบิ่งราคางัวควายกันเลยจ้ะพี่น้องเอาไปเบิ่งจ้า สวัสดีจ้ะพ่อ ควายน้อยสองตัวนี้ของไผค่ะ พ่อเปิดไรปันใดจ้า
ตัวนี้ว่าที่อัน30,000
ตัวนี้บ่พ่อ
ตัวบักเถิกน่ะ
อ๋อตัวถึกน้อยนี่30,000จ้าได้จากเดือนแล้วพ่อปีไป
ตัวนี้นั้นปีกว่าปี
ปีกว่า
5-6 เดือนนี่ละ
อ๋อจ้าความสูงก็อยู่ที่ประมาณ130แล้วพี่น้อง ตัวต่อไปได้พ่อเปิดไรปันใด
ตัวนั้น25
ตัวนั้น25เป็นตัวผู้หรือตัวแม่จ้ะ
ตัวแม่
เป็นตัวแม่จากเดือนแล้วพ่อ
ตัวนั้นก็สิอยู่ ปีกว่าคือกันละ
อ๋อปีกว่าเอาน้ำพาไปเบิ่งจ้ะ ตัวนี้ผู้น้อยตัวนี้ตัวแม่จ้ะพี่น้อง ตัวนี้ตัวแม่พอเราเปิดราคาอยู่25,000จ้ะความสูงอยู่ที่ประมาณ เมตรกว่าๆจ้ะพี่น้องประมาณ110 เซนจ้ะพี่น้องอีพ่อมาสองตัวป่ะจ้ะ
มีงวดค่อยสองตัว
อ๋อมีควายสองตัวอีพ่อสะดวกให้เบอร์โทรติดต่อได้บ่ค่ะ
ได้อยู่
จ้ะเบอร์ใดพ่อ
082
082
483
483
7664
7664พ่อชื่อหยังจ้ะ
พอเจงบันเม่ง
พ่อเก่งบ้านเม้งจ้ะพี่น้องสามารถ
บันเม่ง
โทรหาพ่อเราได้จ้ะอีพ่อมีควายมีอีกบ่จ้ะอยู่บ้าน
บ่มีแตะง่วนแหละ
มีแตะงัว
บ้านมีบ่ครับ
อ๋อ
มีแตะง่วโดยมากเดี๋ยวง่วเขาหลายก็ช่วย
อ๋อจ้ะ จ้ะ มื้อนี้เอางัวมาบ่พ่อ
บ่มันไม่ได้เอามา
เอามาแต่ควาย
มื้อนี้เราเอามา
มือวัน
สองตัวจ้ะ
มือพุ่นละจังสิเอาไป
ไม่
นัด
จ้ะเอา
บันอ่าง
ครับ
จ้ะพ่อตัวนี้เปิดไรปันไดจ้ะ
ฮะ
เปิดไรปันไดพ่อ เปิดราคา30,000บ่ค่ะ ตัวนี้เป็นงัวบ้านๆเนาะพ่อเนาะ จ้ะ เป็นงัวผู้หรืองัวแม่พ่อ
แม่
เป็นงัวแม่
ตัวเมีย
จ้ะอายุจากปีจากเดือนพ่อ
ปีกว่านี่แหละ
ปีกว่าเนาะจ้ะเนาะ เปิดอยู่ที่30,000ถ้วนมันบ่
36,000
อีพ่อมาแต่บ้านจริงวะนะ
จูงมาเมื่อก่อน
อ๋ออีพ่ออยู่บ้านไหนจ้ะ
บ้านว่า
อีพ่ออยู่บ้านว่าเนาะจ้ะเนาะก็เลยจูงมาเมื่อเช้านี่แมันบ่จ้ะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นอยากได้งัวนำพ่อนี่พ่อมีเบอร์โทรบ่
บ่ได้มีบ่ได้พก
อ๋อบ่ได้พกเนาะจ้ะงัวตัวนี้พ่อเราทับเราจ้ะ ทับงัวบามันจ้ะ อันทับได้จากเดือนแล้วพ่อ
ได้เดือนหนึงเนี่ย
มันผ่านไปจ้ะ
ผ่านแล้วเดือนนึง
อ๋อจ้ะ
นี่หามือกับ
พ่อเราบอกว่ามันผ่านแล้วจ้ะ ทับพันแล้ว
มันเคยมีลูกบ่พ่อ
บ่แม่นาง
อ๋อเป็นลูก
เป็นงัวแม่นาง
ตั้งท้องแรก
จ้ะ ท้องแรกจ้ะ
ท้องแรก
อันนี้งัวไผ่พ่อ
ง้อพ่อนี่แหละ
งัวพ่อเนาะจ้ะเนาะเอาอีพ่อมาจากตัวจ้ะ
มีอยู่3 ตัว
มีอยู่3ตัวอันนี้เขาเอิ้นงัวเขาหยังพ่อ
ง้อเขาบี้
งัวเขาบี้เปิดอะไรบันไดพ่อเนี่ย
แม่น เปิดราคา30
เปิด30,000ถ้วนแม่นบ่จ้ะ ตัวนี้มันท้องอยู่บ่พ่อ
ว่ามันมีท้องอยู่
จ้ะ มันได้จากปีแล้วพ่อเนี่ย
อันไหน
ตัวงัวตัวเนี่ยงัวที่มีท้องอยู่เนี่ย
ว่าตัวนี้3 ปี
3 ปีท้องแรกบ่พ่อเนี่ย
นี่ลูก
โอ้ตัวนอนอยู่นี่ลูกแล้วเตี๋ย อ๋อลูกได้จากเดือนแล้วจ้ะ
2-3 เดือนนี่แหละ
3 เดือนตัวต่อไปนั่นเปิดเท่าไหร่พ่อตัวที่นอนอยู่นะ
นั่นเปิด37,500 37,500
เปิด37,500เอาไปเบิ่งใกล้ๆกันก่อนจ้ะ
เป็น
ตัว37,500นี่เป็นผู้หรือแม่จ้ะ
ว่าผู้
หัวผู้
ว่าบามัน
บามันเนาะจ้ะ มันได้พอปีไปพ่อ
ว่ากว่าปีพอดี
จ้ะมื้อนี้พ่อมา3ตัวแม่นบ่
เอามาหลายอยู่พูดอะเอากำลังเอามา
จ้ะ เตี้ยอ๋อ
ถ้าอยู่ทั้งคันรถเอา
จ้ะที่กำลังหันแล่นมาติพ่อ
แม่น
จ้ะที่พ่อสะดวกให้เบอร์โทรบ่จ้ะ ถ้าหากผู้ชมเพิ่นอยากได้
สะดวกอยู่
จ้ะเบอร์ใดค่ะ
061
061
698
698
8677
8677
พอถาวร
พ่อถาวรเนาะจ้ะเนาะจ้ะอยู่บ้านมีงัวมีควายอีกบ่พ่อ
มีอยู่มันแล้วกำลังอยู่ทั้งรถกำลังเอามา
โอ้กำลังทยอยออกมาเนาะจ้ะเนาะ
เรามีงัวอยู่เรื่อยๆอยู่
จ้ะ
มีงัวเรื่อยๆแม่น
ถ้าผู้ใดสนใจงัวพ่อเราก็ สามารถติดต่อตามเบอร์นี้
งัวงามก็มีอยู่
จ้ะ
งัวสีก็มี
จ้ะ <laughs> นี่พ่ออยู่บ้านใดจ้ะ
อยู่หนองแวงครับหนองแวง 53
อ๋อหนองแวงใกล้ๆเนี่ยเนาะจ้ะเอาขอบคุณหลายๆพ่อโชคมานจ้า สวัสดีค่ะพ่ออันนี้งัวไผ่ค่ะ
ของผมนี่แหละครับ
พ่อเปิดรายปันไดจ้าเนี่ย
57
57,000เป็นงัวอย่างพ่อ
หัวบามันเขาออกหัวบาซินเขานี่แหละ
งัวบ่าวซินเนาะ57,000มาติพ่อ
แมน
ไม่จะเดือนแล้วพ่อ
เอาหัวนี่ขวบหัว ขวบต้นขวบนี่เหรอ
ได้ปีหนึ่งพอดีเตี่ยโอ้คือสูงดีแต่จ้า ตัวนี้ก็เป็นงัวของคุณพ่อแล้วจ้ะเนี่ย สีแดงงามดีดีพี่น้องสูงดีดี ช่วงยาวดีจ้ะเนี่ย เป็นงัวแม่นางน้อยจ้ะเนี่ย พ่อมันตั้งท้องไปจ้ะเนี่ย
อีถึกบูละอีถึก
ยังครับยัง
มันท้องว่างอยู่เนาะ
ว่างอยู่
จ้ะ เมื่อนี้พ่อมาเมื่อแรกสิจ้ะ
ครับเขาก็จะมาเมื่อแรกตลาด
เราก็เห็นพ่อจ้ะมื่อเนี่ย เมื่อนี้พ่อเอาควายมาเนาะ
ครับเอากล้วยมา หาตัว
เอาควายมาหาตัวเอา
สองแม่ลูกครับตัวผู้นี่
จ้ะตัวนี้เปิดไรประเดี๋ยวพ่อ
อีตัวนี้ ลูกมันสีอยู่พุ่น
โอ้มีลูกแล้ว
ว่า ครับว่าไอ้67,000 ลูกในท้องพร้อมที่ท้องพร้อม
ตัวนี้ราคา67,000พ่อเราเปิดไว้แล้วก็จะมีลูกในท้องแล้วก็ จะมีลูกเราอีกตัวหนึ่งยืนอยู่ทางพูนจ้ะ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่จากเดือนพ่อ
ลูกนี่ก็จะได้ประมาณ7 เดือน
ลูก7 เดือน นั่นตัวนั้นบ่พ่อนะตัวที่ยืนอยู่นะ
ตัวฝากกันไปทางนั้นครับอันตอนนั้นลูกตัวนี้
โอ้ตัวนั้นลูกตัวนี้ตัวฝากไปทางพุ่นอ๋อเดี๋ยวเราไปเบิ่งจ้ะตัวนี้
ครับ
ได้ลูกสองตัวแล้วตัวสามค้าทองจ้ะ ทับจ้ะพี่น้องตัวนี้พอเราเปิดราคาอยู่ที่67,000จ้ะ67,000นี่ได้สองตัวจ้ะแล้วก็ค้าทองอีกตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง ความสูงของเราจะอยู่ที่ประมาณ130จ้ะพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอเห็นได้ชัดจ้ะ มาเบิ่งท้องเราจ้ะท้องเรากำลังใหญ่ ท้องจากเดือนแล้วพ่อ
ท้องได้4 เดือนแล้วครับ
ท้องได้4 เดือนโอ้
ใช่ครับเปิดดี
ตัวใหญ่ดีเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งช่วงท้ายเรา หางที่ก้นดีดอกจ้า
เลี้ยงง่ายบ่พ่อ
ครับเรื่องไงครับกินยาดี
เป็นตาหูตาหูจ้ะไว้ตัวเนี้ย
ขยันกินยา
จ้ะ เอาตัวต่อไปพาไปเบิ่งหน่อยจ้ะพ่อ
ไปไล่ลูกมันมาลูกให้ลูกมันไปเยอะกว่าที่
<laughs> ตัวนี้เป็นควายอันม้านบ่พ่อ
พวกมันได้กันตัวนี้มัน7 เดือนล่ะ
ตัวนี้เป็นควายแม่ม้านเนาะ
ครับมัน7 เดือนแล้วหุ่นลูกตัวหุ่น
ท้อง7 เดือนแล้ว
ท้อง7 เดือนแล้ว
จ้ะ
แล้วลูกตัวตีมา
ลูกตัวหนึ่งของเราอยู่พุ่นเนาะ
ยายกำลังไปไล่มาเย็น
วันนี้ จ้ะ อีพ่อเปิดราคาหลายบันไดจ้ะ
ไอ้ตัวนี้70,000ครับ
เปิดตัวนี้เปิดราคา70,000
ครับ
ได้ลูกพ่อมันบ่
ได้ลูกพร้อม
แล้วก็ ท้องพร้อม
ท้องพร้อมท้อง 7 เดือนแล้ว
จ้ะ ท้อง7 เดือนแล้วท้องของยังพ่อ
ท้องแบบเขามีคุ้มฝูง
โอ้ท้อง
มีพ่อคอกเขามีพ่อคอก
แยกบ่พ่อ
แยกก็ได้แล้วแต่
โอ
ว่าต้องแยกแม่ก่อน
้ จ้ะ ถ้าแยกนะพ่อเปิดราคา
เต้าตัวแม่ต้อง50,000
จ้ะ ตัวแม่50,000 ตัวลูกได้ป่ะเนี่ย
ครับ ตัวลูก25,000ถ้าแยกมันจะเป็นคนละราคากัน
โอ้ตัวลูก25,000ราคามันสิขึ้นอีกหน่อยนึงแต่ถ้าซื้อเป็นโคมราคามันจะลดลงเหลือ 70,000จ้า
70,000 เป็นราคาพัน บ่เป็นราคามองเอาเนี่ยราคาทั้งแม่ลูกเนี่ย
จ้า จ้าเป็นราคาที่เฮายังไม่ได้ต่อรองกันจ้า ตัวลูกลดได้จากเดือนแล้วพ่อ
ตัวลูกมันได้ปีละ
ตัวลูกได้ปีแล้วเนาะ
อีกจังน้อยลูกก็ในท้องก็ออกมาท้องไงแล้ว
จ้า
แล้วตัวนี้ตัวแม่มันเนี่ยอายุเท่าใดแล้วครับ
อ้าวได้ลูก3 ตัวแล้วครับ
เพราะว่าเบิ่งเขาแล้วก็
ตัวสามตัวใดพ่อ
พัน 3 ตัวเนี่ย
ตัวสามยืนอยู่นี่เนาะ
ตัวสี่อยู่ในท้อง
ตัวที่ในท้อง
ตัวสี่ขาท้องโอ้ ควายแม่นี่เป็นตาให้ลูกดีเนาะพ่อเนาะ
อยู่
น้องว่าสูงประมาณเท่าใด
มันสูง37 137
สูง137ติพ่อโอ
ครับตัวนั้นที่กัน
้ จ้ะ
รูปร่างสมส่วนอยู่
รูปร่างสมส่วนจ้ะโตใหญ่ดี จ้ะแล้วก็ช่วงยาว
เลี้ยงง่ายบ่พ่อ
เรื่องไงครับตัวนี้เก่งกินยาให้เก่งก็ตัวนั้นอีก
จ้ะมาเบิ่งข้างหน้าเราจ้ะ เขางามงามพ่อพี่น้องจ้ะ เป็นควายไทยเขางาม
นี่แหละ พ่อจะมาเอาช่วยจะมาครับ
ยกคอเบิ่งด้วยลูกโอ้มาเขางามดีแท้ คุณหน่อยจ้ะตาแต้มแก้มจันเห็นได้ชัดอ่องคอก็งามจ้ะ อีพ่อมีอีกบ่
ตัวผู้นะครับ
อ๋อ พาไปเบิ่งตัวผู้นะจ้ะพ่อ
นี่ตัวผู้ ครับ
จ้ะ
หน้าสวยหน้าสวย
จ้ะหน้าสวยอยู่ ตัวนี้ตัวผู้ เปิดเท่าไหร่พ่อ
ตัวผู้ 37
เปิด 37,000 โอ้ยอยากตื่นเนี่ย
37,000 เอา
ตัวนี้ตัวผู้พ่อเราเปิดราคาอยู่37,000จ้ะ อันควายได้พ่อปีไปพ่อ
กล้วยได้ปีกว่าแล้วครับ
ได้ปีกว่าแล้วเนาะปีจักเดือนพ่อ
ประมาณปี7 เดือนแล้ว
จ้ะปี7 เดือนเปิดราคา37,000จ้ะพี่น้องความสูงก็อยู่ที่ประมาณ130กว่าแต่ว่าเขาเรางามงามตัว เขาสมกับใบหน้ารับกับใบหน้าดีๆจ้ะ มาเบิ่งใกล้ๆจ้ะพี่น้อง ราคา37,000นั่นก็คือราคาที่คุณพ่อเราเปิดไว้เป็นราคาที่ยังบ่ต่อรองกันจ้ะเอาถ้าอยากหูเบอร์โทรคุณพ่อกะจ้ะคุณพ่อมีเบอร์โทรบ่จ้ะ
มีครับ 099
099
478
478
6471
6471
ครับสนใจก็ติดต่อมา
จ้ะคุณพ่อซื้อหยังจ้ะ
พ่อหมอลำ
พ่อหมอลำเนาะ
ครับ
จ้ะเอาโศกมานจ้ะพ่อ
ครับผม
จ้ะเปิดได้ปานใดนะพ่อ ควายตัวนี้พ่อเราเปิดราคาอยู่35,000จ้ะแล้วเราก็เอาลงรถจ้ะพี่น้อง ยังบ่ได้เห็นมีหมองผูกเสียกอยู่กำลังหาหมองผูกเสียกอยู่จ้ะ
กำลังหาหมองไข่แตก
เปิดราคา35,000เป็นควายแม่นางจ้ะ ควายตัวนี้เดี๋ยวพี่แหลมจะขอเบอร์โทรไว้จ้ะ
ขี่ได้หยาได้น่ะ
ราคา
ได้ขี่ได้น่ะ
พ่อเปิดราคาไป35,000เนาะจ้ะเอาขอเบอร์โทรนะพ่อ
065
065
460
460
1729
1729อีพ่อซื้อหยังจ้ะ
คือ พ่อลอยก็ได้
พ่อลอยบ้านหยังพ่อ บ้านหยังจ้ะ
บ้านบัวเกียนหมู่ที่1ตำบลกวงโจรนั่นแหละครับ
อ๋อ จ้ะเอาขอบคุณหลายๆพ่อจ้ะจ้ะพี่น้องพอดีพี่ดามีมาพ่อกับเจ้าของตลาดนัดเนาะจ้ะนะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
จ้าช่วงนี้เป็นไดนะค่ะ
ช่วงนี้หลังจากโควิดมาก็เปิดได้4-5 ครั้งแล้วก็
จ้ะ
รู้สึกว่าคึกคักดีนะครับ
จ้ะ
ทางเราเนี่ย บ่ได้เก็บค่าบริการ
อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยอยากให้พี่น้องนายฮ้อยแล้วก็ พี่น้องที่อยากซื้องัวซื้อควายเลี้ยงในพื้นที่เนี่ยให้ได้เข้ามานะครับเพราะว่าทางตลาดเนี่ยได้ประชาสัมพันธ์เน้นหนักเน้นหนาว่าถ้านายฮ้อยผู้ใดเอางัวเอาควายที่ปากเท้าเปื่อยมาเนี่ย
จ้ะ
สิมีการปรับนะครับ
อืมจ้ะ
ทางเราจะเน้นเป็นพิเศษนะครับ
จ้ะ
ปกติแล้วเนี่ยหมอสิมาพ่นยาให้ ทุกวันศุกร์นะครับ
จ้ะ
แต่ก่อนผมเปิดวันอาทิตย์นะครับ
จ้ะ
วันนี้ เปลี่ยนเป็นวันศุกร์นะครับได้หลังจากโควิดเนี่ย
จ้ะ
ถือว่าตลาดก็ยังคึกคักดีอยู่นะครับพี่น้องก็ให้การต้อนรับดีอยู่นะครับ
อืม ช่วงนี้มีโปรโมชั่นหยังบ่ค่ะพ่อ
ช่วงนี้โปรโมชั่นก็คือบ่ได้เก็บค่าอย่างมีแต่เฮ็ดแต่ตัว30 บาทนะครับ
อ๋อค่ะ
อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ ให้หวนกลับขึ้นมาอาชีพเก่านะครับ
ค่ะ
เพราะว่า เป็นอาชีพที่พ่อที่แม่เฮาเฮ็ดมานะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยรู้สึกว่าหญ้าบ้านเฮาก็หลายนะครับเพราะว่าอ้อยมันตายหลายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าทดแทนเป็นอาชีพเสริมได้อย่างดีแหละครับ
ค่ะ
บางที่อาจจะเป็นอาชีพหลัก
ค่ะ
นะครับตอนนี้ ตัวผมเองก็เป็นนายฮ้อยเต็มโตแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ พาพี่พาน้องเฮ็ดนะครับ
ค่ะ
หลังจาก หน้าฝนแล้วเนี่ย ผมจะได้จัดประกวดงัวประกวดควายนะครับ ให้พี่น้องได้ มาเบิงได้พัฒนาสายพันธุ์ดีๆนะครับ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะพ่อ
ครับผม
คุณพ่อถ้าพี่น้องเขาสนใจหรือว่าสงสัยอย่างคุณพ่อพ่อจะมีเบอร์โทรติดต่อได้บ่ค่ะ
ถ้าพี่น้องหรือว่าในห้อยสนใจมาโทรมาสอบถามได้นะครับ
ค่ะ
0828351563 นะครับ
ค่ะ
ผมอดีตนายกดิงเด้อครับ
ค่ะ
ให้พี่น้องได้ มาสอบถามได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางเราเนี่ยเน้นนักเน้นหนาเกี่ยวกับโรคปากเท้าเปื่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มาตรการต่างๆที่ ป้องกันให้พี่น้องเนี่ย ให้สร้างความมั่นใจได้เลยครับว่าตลาดนี้เนี่ยเป็นตลาดที่มาตรฐานนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยผมกำลังติดต่อ ซีทรงงัวคำ เวียดนามแล้วก็ไปจีนนะครับบ่ว่าจะเป็นงัวเป็นควายนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับ ให้พ่อพี่น้องเลี้ยงไว้เลยครับ
ค่ะ
อ้วนเนี่ยยังได้ก็ซื้อนะครับ
ค่ะ อ๋อขอบคุณ
ให้ราคาเป็นธรรมพร้อม
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตัวนี้คุณพ่อนายกเปิดไลน์บันไดคะเนี่ย
เปิดไว้47,000
เปิดไป47,000 โอ้
ครับ
ของพ่อนายกเราเองจ้ะเนี่ย
เลือด80ครับ
เลือด80เนาะค่ะเนาะ
ครับ
จักเดือนแล้วค่ะนี่
13 เดือน
13 เดือน
ลูกวิโก้
จ้ะ ตัวนี้ลักษณะเด่นเราจังใดค่ะ
โบสนะครับครบเครื่อง
จ้ะ
โอ้หัวงาม
เป็นหัวผูเนาะจ้ะ
หัวผูครับ เหมาะสำหรับที่ไปเป็นพ่อพันธุ์
จ้ะ
ปรับปรุงสายพันธุ์ได้
จ้ะ นอกจากจะเป็นเจ้าของตลาดนัดแล้วก็เอางัวมาขายพร้อมบ่จ้ะ
ครับซื้อขายพร้อมครับ
จ้ะ
มูนี่แมนเบิร์ดครับนี่
อยู่ แม่นเบิดจ้ะค่ะเนี่ย
แต่มื้อนี้ นี่ตัวนั้นขายไปแล้ว
อ๋อค่ะ
ตัวนั้นขายไป40,000 กว่า
ตัวใดค่ะ
ตัวเขี้ยวเยี่ยงอยู่ครับ
ขาวๆอยู่พุ่นน่ะอ๋อ
ว่า
ค่ะ
เป็นทั้งเจ้าของตลาดเป็นทั้งนายฮ้อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ผมถือว่าอาชีพนี้เนี่ย ผมเรียนจบ
ค่ะ
ก็ย้อนขายคว้าขายควายเรียน
อืม
มาแต่ใดนะครับ
ค่ะ
จนจบปริญญาตรีนะครับ
ค่ะ อยู่บ้านมีอีกบ่ค่ะงัว
มีครับ
เปิดไรบันไดพ่อเนี่ย
ซื้อเพิ่น44,000
เปิด44,000แม่นบ่
ซื้อเพิ่นแล้ว
โอ้ซื้อแล้ว <laughs> วันนี้อีพ่อมาซื้องัวเตี่ย
มาซื้องัว
โอ้ว้าย
มาซื้อละแต่เน้นผู้สาวมันจะหอมแก้มเราตรงงัวเนี่ยมันเป็น
จ้าตัวนี้พ่อเราซื้อแล้วจ้าในราคา44,000จ้าพี่น้องงามดีดีตัว สูงขาวงามงามตัวคุณนะหูหูตัวคุณนะ จ้า
กูดีโพด
ที่แรกเพิ่นเปิดอะไรบันไดพ่อเนี่ย
มันว่า50,000พุ่นละ
เพิ่นว่า50,000
ก็เลยต่อรองเพิ่นได้
โอ้แล้วต่อได้ เท่าใดก็44,000
44,000
อ้าวเพิ่นก็ให้ราคาหนาฟังอยู่ตลอดพ่อเนาะ ถึงเพิ่นสิห้องราคาไว้สูง แต่ว่าถ้าเฮามาต่ออีหลีก็คือ
ต่อคุยกัน
ราคาก็พอฟังอยู่จ้ะตัวแดงในเปิดราคาอะไรบันไดพ่อ
55
โอ้55,000เนาะจ้า อันนี้เป็นงัว
ซื้อน้ำบักโนดมา
หยังพ่อ อันนี้เป็นงัวหยังค่ะ
เขาเอิ้นว่าบามันเตะ
บามันไง
จ้าตัวนี้เป็นงัวบามันใหญ่เนาะจ้า
อันนี้บาชิ้นนี่
ราคา55,000ตัวนี้ท้องว่างบ่พ่อ
ท้องเต็ม
เพิ่นทับ
ท้องเต็ม ทับจากเดือนเราจ้า
ว่าเพิ่นได้
3 เดือนแล้ว
ทับได้3 เดือนทับของหยังพ่อ
ถ้าบักแกงระใบมันอยู่น้ำเขาพุ่น
มีใบเยอะจ้าแต่ว่าพ่อเราจื้อบ่ได้จ้า ตัวนี้เป็นท้องที่อะไรพ่อเนี่ยตัวนี้ท้องสองแล้วเนาะมันได้จะปีแล้วพ่อ
เอาคนขายให้เจ้าก็หามื้อนานก็
เปิดอะไรปันไดค่ะคู่นี้
คู่นี้63
คู่นี้แม่เปิดราคาอยู่
นั่นละ
63,000จ้ะ ตัวนี้เป็น ผู้หรือแม่จ้ะ
ตัวแม่
อ๋อตัวลูกแล้วอายุได้4 เดือนแล้วจ้ะ หัวแม่ตัวเนี้ยได้ลูกจากตัวแล้วจ้ะแม่
ได้ลูกสองตัว
ได้ลูกสองตัว ตัวสองคือตัวนี้ติแม่
แม่น
จ้ะ ตอนนี้ในท้องเราเป็นท้องว่างเลยจังไดจ้ะ
ท้องว่างแล้วท่านไหนครับ
ยังไม่ได้ทับเนาะ
มันจะ
โคมนี่ราคา63,000สูงดีดีจ้ะ ลูกเราก็โตยาวใหญ่จ้ะนี่ สูงยาวอัดหลัด63,000จ้ะอีแม่มีเบอร์โทรติดต่อได้บ่จ้ะ
นี่จ้ะ
เบอร์หยังจ้ะ
086
086
851
851
2847
2847แม่ซื้อหยังจ้ะ
แม่เกสรจ้ะ
แม่เกสร อยู่บ้านมีอีกบ่จ้ะงัวควาย
มีอยู่จ้ะ มีแม่ลูกคือกัน
จ้ะถ้ามักอยากได้ก็สามารถโทรหาคุณแม่เลยเด้เนาะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า
มาเบิ่งความสูงของเราจ้ะ ในราคา63,000นี่ก็คือสามารถต่อรองราคากันได้จ้ะ สูงดีดีพี่น้อง ตัวนี้เป็นงัวแดงน้อยเปิดราคาอยู่ที่35,000จ้ะพี่น้อง เป็นงัวแม่เนาะจ้ะเนาะ
ว่าครับ
แล้วจากเดือนเราจ้ะ
8 เดือนนี่แหละครับ
ใน8 เดือนจ้ะ อันนี้เป็นงัวอย่างค่ะ
มันเป็น ลูกกระทบหรือเปล่าครับ
อ๋องัว
อาจเป็นลูกกระทบแหละ
อาจจะเป็นลูกกระทบเนาะ
ครับ
จ้ะ
ลูกกระทบ
เปิดราคา35,000ติ
ครับ ต่อได้อยู่
35,000 จ้ะพี่น้องต่อรองราคากันได้จ้ะ แล้วก็สูงดีดีจ้ะนี่ สูงดี เงาสีก็งามอยู่จ้ะ ตัวนี้เปิดอะไรปันใดจ้ะเนี่ย
วันนี้32ครับ
ตัวนี้เปิดราคา 32,000
หัวโล้น หัวโล้นธรรมชาติ
เอาล้นธรรมชาติเนาะ เป็นแม่หรือเป็นผู้จ้ะ
ตัวแม่ครับ
เป็นตัวแม่
บด
จ้ะออกบดๆจากน้อยเนาะจ้ะตัวนี้ได้จากกี่แล้วจ้ะ
โอ้นี่คือบด14-15 เดือนอยู่เนี่ยครับ
อ๋อ หัวน้อยๆอยู่เนาะ
ครับ
14 เดือนจ้ะพี่น้อง ความสูงกับว่าสูงปานใดดอกจ้ะ แต่ว่าก็งามอยู่ จ้ะพี่น้อง จ้ะเป็นงัวแม่นางน้อยจ้ะพี่น้อง ในราคา
32ครับ
32,000พี่น้องจ้ะ มีอีกบ่ค่ะ
นี่ออกมาสองตัวนี่
เอามาสองตัวเนาะจ้ะถ้าว่าพี่น้องเฮาสนใจจะได้งัวน้อยไปเลี้ยงเขาจะมีเบอร์โทรติดต่อได้บ่ค่ะ
มีอยู่ครับ
เบอร์ยังค่ะ
092ครับ
092
340
340
8375ครับ
8375ซื้อหยังค่ะ
หนุ่มครับ
คุณหนุ่มเนาะจ้ะเนาะอ๋อมื้อนี้เราก็เอางัวงามหน่อยๆมาสองตัวจ้ะพี่น้องงัวเรางามๆตัวพุ่นน่ะจ้ะ
ครับ
สองตัวงามงาม ในราคาก็พอฟังจ้ะ30,000กว่า จ้ะ พ่อมีเบอร์โทรติดต่อได้บ่ค่ะ
มี
จ้ะ
086
จ้ะ 086
862
862
1568
1568จ้ะ
อืม
คุณพ่อซื้อหยังค่ะ
ชื่อหนูพ่อหนู
พ่อหนูเนาะจ้ะคุณพ่อเราเป็นเจ้าของงัวซาโลเล่คู่นั้นจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้ำจะพาไปเบิ่งจ้ะ
อืม
ในราคา
อืม
75,000จ้ะจ้ะพี่น้องนี่แหละจ้ะ พ่อเราห้องราคาใน75,000เป็นงัวซาโลเล่จ้ะแม่กับลูกจ้ะ ลูกเราได้4 เดือนจ้ะพี่น้อง แล้วในท้องเราก็ทับแล้วจ้ะ นี่จ้ะงัวแม่ลูกซาโลเล่จ้ะพี่น้องในราคา75,000แม่เราก็สูงขาวงามดีจ้ะ หูหูตัวกำลังให้ลูกกินนมอยู่จ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากได้สนใจก็สามารถโทรหาคุณพ่อเราได้จ้ะ สีงามๆจ้ะสีออกชมพูหน่อยนึงหน้าก็งามจ้ะ มาเบิ่งหางเราจ้ะ ช่วงหางก็งามดีจ้ะหางเงางามคือหางมาจ้ะพี่น้อง ท่ายืนก็งามงาม จ้ะลำตัวก็ยาวดีจ้ะเนี่ย
ตัวเงาขาใหญ่
ขาใหญ่ดีจ้ะพี่น้อง เบิ่งท่าลูกเรากินนมนะคนนะ งัวตัวนี้หูจ้ะ เพิ่นก็ห้องในราคา75,000ก็สามารถต่อรองราคากันได้จ้ะ
ตัวลูกเนี่ยก็ช่วงลำตัวก็ยาวคือกัน
จ้ะ
ขาถ้าได้กินยาเต็มๆนะครับขาก็ใหญ่คือกันคือกันกับแม่ครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับ นมดีครับผม
จ้ะ น้ำนมดีเนาะ
ครับ
คุณน่ะ สังเกตเวลาลูกเห็ดนมพุ่นน่ะจ้ะพี่น้องโอ้ขี้ตะบด ขี้ตะปกออกปากดีดีจ้ะพุ่นน่ะ เป็นตาซื้อไปเลี้ยงก็ดอกจ้ะ แข้งขามันใหญ่ดี สูงขาวเงาอัดลาดจ้ะเนี่ย แม่จ้าคมนี่เป็นไรบันไดแม่ คมนี่เป็นไรบันไดจ้า
27,000ค่ะ
คมนี่27,000แม่ลูกบ่จ้า อันนี้แม่เลี้ยงเองบ่จ้าเนี่ย
เลี้ยงเองค่ะ
อ๋อ เนาะคมนี่แม่เราเปิดราคากันอยู่ที่27,000จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อีแม่มีเบอร์โทรติดต่อได้บ่
เบอร์โทรพ่อ
เบอร์หยังจ้า
เบอร์095
095
414
414
8504
8504
ค่ะพ่อบัวขาว
พ่อบัวขาวเนาะจ้ะเนาะถ้าจะได้งัวก็สามารถโทรหาคุณแม่ได้จ้า
10 กว่าอยู่พ่อ
สวัสดีค่ะ อันตัวนี้เปิดอะไรเป็นไรจ้า
13,000
ตัวนี้เปิดราคา13,000จ้าจักเดือนเราจ้านี่
โอ้ อยู่ก็จะเดือนหรอ7-8 เดือนหรือปีบอกก็คือแล้ว
จ้า อันนี้แม่นซาโลเล่บ่จ้าเนี่ย
มันจะออกเท่านี้แน่ๆเหรอ
จ้าออกซาโลเล่จากน้อยเนาะจ้าเบิ่งจากหน้าตาเราแล้ว จ้าเบิ่งจากหน้าตาเราบ้องแบ้วดีไหม
หน้าตาบ้องเบี้ยวดีแล้ว หูน้อย
จ้า
หูน้อย
ราคาก็พอฟังจ้าพี่น้อง มันนี่มาจากตัวค่ะ
มาตัวเดียว
เอามาตัวเดียว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ตัวนี้เปิดรายปันไดค่ะ
เอาแม่ลูกเปิดไว้60,000กว่าครับ
เปิดไว้60,000กว่าเนาะจ้ะเนาะ
68,500
68,500ตัวแม่แล้วท้องบ่จ้ะ
บ่ทันได้เขาต้องหรอกครับว่างอยู่
อ๋อท้องว่างเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นว่านหยังค่ะ
ว่ามันธรรมดานี่แหละฮะ
หมามันธรรมดาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าสูงดีดีจ้ะแข้งขาใหญ่ ยาวงามจ้ะ ป้าที่โทษท่ายืนไหมคืองามแต่จ้ะเนี่ย
เป็นไง
ลูกแล้วได้จากเดือนเหรอจ้ะ
ลูกอยู่ที่ประมาณ6 เดือนนะครับ
ลูกได้6 เดือนจ้ะไปเบิ้งพี่น้องไปเบิ้งลูกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ลูกตัวผู้ได้6 เดือนจ้ะ ตัวนี้ได้ลูกจากตัวแล้วจ้ะ
แม่ประมาณ3 ลูกนะครับ
อ๋อแม่ได้3 ลูกแล้วจ้ะ
แต่ขอทองหน่อยจะซี
มันนี้อ้ายไม่จากตัวจ้ะ
ผมได้มา3ครับ
ได้มา3 ตัวตัวนึงตัวใดจ้ะ
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวนั้นน่ะงามๆน่ะ
นี่ตัวผู้ขาวหน่อยครับ
เอาคืองามแท้เปิดอะไรเป็นไดจ้ะ
40,000หน่อยๆ
เปิด40,000เท่าใดจ้ะ
43,000ครับ
43,000
โอ้ขาวอม
ขาวอมจ้ะ
หน่อยนึง
อ๋อจ้ะ
ได้มา3 ตัวใส่มาได้ทำนั้นรถอยู่บ้าน
จ้ะ อ้ายพอจะมีเบอร์โทรติดต่อได้บ่ค่ะ
มีอยู่ครับ
เบอร์ยังค่ะ
088
088
055
055
9558ครับ
9558ห้อยยังค่ะ
ห้อยอบต
ห้อยอบตโคกไร่อ๋อจ้ะชื่อไอ้แล้วเลยอยู่จ้ะ
โคกไร่ ครับ ง่าย
<laughs> เอาจ้าโซกหวานจ้า
ครับ
เอาจ้าพี่น้องวันนี้พี่ละมีกับพอดกะลาไปก่อนจ้ามือไม่มือหน้ามาพอกับเฮาสองคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อย่าลืมจ้าตลาดนัดบ้านโนนสะอาดจ้าเปิดทุกวันศุกร์จ้าสามารถมาเที่ยวมาชมกันได้จ้าพี่น้องเอามื้อนี้เฮาสองคนไปลาไปก่อนเนาะพอวัดเนาะจ้าสวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีครับผม
จ้าพี่น้อง
เอามาหน่อยครับ
ก่อนที่จบคลิป มาถามพ่อแล้วก่อนจ้าว่าพ่อมีพันหญ้าบ่อีพ่อมีพันหญ้าบ่จ้า
มีครับ
พันอย่างแน่พ่อ
พันโลซี่
พันรู้สิโลเท่าไหร่พ่อ
กินนี่สีม่วง
โล
นี่สีม่วง350
350
โลซี่250
รู้สิ250
ครับ
จ้า
วันบุญคนถามพ่อของท่านเอาลงมาพ่อมันเยอะแยะ
โอ
เอาลายมัน้เด
บ่อันเพื่อพี่น้อง
พ่อเลี้ยง
เขาสนใจ
สนใจมาเอาเลยครับมาเอานี่เลยมาติดต่อได้ติดต่อเป็นสอบก็ได้
จ้ามาเอาจะ พ่อขอเบื้องหน้าเนี่ยเป็นผู้จังใด
โอ้ยนางทีละอันทีละกี่ไร่สำนีละก็เล่นหากับพ่อกับนางอยู่ตลอด
โอ้ยจ้า จ้า
พ่อน่ะบ่เป็นหยัง
อีพ่อมาทุกมือบ่อยู่เนี่ย
มาทุกมือครับ
จ้าถ้าอยากได้หญ้า
มาเอานี่
อยากได้อุปกรณ์ในการ เขียนคองัวควาย
กันของวัวของหยังมารัดเอานี่เลยอยากได้อะ
ทุกอย่าง จ้ามานี่เลยตลาดนัด
ครับ
โนนสะอาดเนาะ
ครับคันอยากได้เป็นโลเป็น20 โลกลัวไปที่มาสั่งก่อนอย่ามาเอาโลด
มาสั่ง โอ้
มาสั่งแล้วมือลุ้นมาเอาพ่อที่เอามาให้
มีเบอร์โทรบ่อีพ่อ
ที่พ่อบ่มีที่พ่อบ่มีโทษอัน
บ่สะดวกเนาะ
ยายเรายึดไปแล้ว
จ้า
บ่ให้
จ้า
ไอ้มาไหน ไหนหัวคือว่า
จ้า
ใจไหนที่บัด
อีพ่อหมวกเท่าใดนะหมวกเนี่ย
หมวกเท่าไหร่
หมวกเนี่ย
60 บาทครับนะ
มาย้ำใดมาซื้อแตหมวกน้องอีพ่อจ้า
อันนี้ก็100 นึงครับนั่นน่ะของเท่ๆครับนั่น100
นี่ติด 100 นะ สีแดงข้างงามแต่พ่อ
อันนี้40
รถ50 บาทว่าได้ติเนี่ย เอามางามแต่พ่อ
มันก็งามเนาะสำหรับคนงามเนาะ
เอามันคือหนูได้เนี่ย มันคือดัมมี่ได้เนี่ย
40
โอ้ย40 บาทได้ป่ะพ่อ
ไหน100 นึงครับ
อีพ่อ40ได้ป่ะเนี่ย
อันไหนล่ะ
เนี่ย
โอ้พอที่เอาทุนมาจากไหนย้ายก็ได้แต่ละบัด
มีเงินอยู่ 40 บาทแม่พ่อโอ้ยได้
ย้ายที่ดาเอาให้ผู้ใดเนาะ คิดว่าเดี๋ยวลดหน่อย
พี่เลี้ยมมีต่อราคาคุณพ่อแล้วก่อนจ้ะเนี่ย
ขาดทุนเนี่ย ยางกะทิ พอเอามากี่เขาเนี่ยยางกะทิมาแต่ลาวเนี่ยมันนี่อยู่ในไทยเขาบ่มีหรอกนะ
จ้า เอาไปเฮ็ดหยังพ่อเนี่ย
เฮ็ดยางติครับ
ยางสติ๊กนี่เตี่ย
ยางตินะครับยกขึ้นดู
โอ้นี่เตี่ย
นางยกขึ้นดูนั่นตัวนี้ถ้ายางเจ้าขาดเจ้ามาซื้อเอา
โอ้เปลี่ยนมียางให้เปลี่ยนพร้อม
เส้นละ15 บาท พอสปอร์ต
ใส่เสียนหนึ่งเสียนนี่เตี่ย
เนี่ย
โอ้เสียนนี่สี่ก็แล้วนะ15 บาทน่ะ
15 บาทพอแถมยางร้องอีก
เตี่ย
ยางร้องมันน่ะแถมพร้อม
อันนี้
อันนี้25
อันนี้25
อันคำมีงามแล้ว
จ้ะพ่ออันที่คอเท่าใดนะพ่อ
บักคิก150
150 บาท
130
จ้ะ เอาพี่น้องถ้าอยาก มาเบิ่งอุปกรณ์ในการเสริมแต่งงัวควาย
นางเสือแบกผู้ใดมาขอมาเอา
อีพ่
เนี่ยขอเนี่ย
อเรามาขายอยู่ตลาดนัดนี่ทุกมื้อจ้ะพี่น้อง มาอุดหนุนนั่นอีพ่อช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ
เนี่ย พูดว่าได้หรอกลอย
เอาพ่อนี่ขอหลอดเท่าใดนะ
พอ บักเนี่ยนี่ละอันสมัยตะกี้เพิ่นมีนี่ละเพิ่นขอไม่
อันแกนน่ะเนี่ย
จ้ะเท่าใดพ่อเท่าใดเนี่ย
250
250
ครับ เพราะว่านั่นติดต่ออยู่บ่เอาบ่เอาเดี๋ยวนี้
ถ้าพี่น้องอยากได้ก็มาตลาด
มาติดต่อเลยมักมาของไม้แกนมาอย่างนี้สมัยแต่พ่อกับแม่รุ่นปู่รุ่นย่าเขาเนี่ยเลือดเนี่ย
จ้ะ
เนี่ยอันนี้บักจีเกลือนเนี่ย
จ้ะเอาได้บ่ก่อน40 บาทเนี่ย
โอ้ย
เอาพี่น้องวันนี้พี่ละมีกะจบคลิปเพียงเท่านี้จ้า สี่อันต่อยหมออีพอล็อกอีกก่อนเนาะลาไปก่อนจ้าบัดนี้ลาเทียจ้าบัดนี้
พอมาน่ะ เหล็กแทงเขาหัวเอาเสียกเสียบ
เหล็กแทงเขาหัว
เออครับ
เอาเสียกเสียบ
เสียกเสียบตูดเข้าไปนี่
จ้า
แง่เข้าไปพอแง่พ้นไปแล้วดึงพี่เสียกพ้นไปเลย
อ๋อ
165 บาทเพียต่อ
160 บาท
ครับ
จ้า
พยายามถอดออกได้เลย
จ้า
อันนี้เสียก5 มิล
จ้า
5 มิล6 มิลกาใช้ได้
จ้า อันนี้ในการสนสะพายหัวควาย
สะพายหัว
จ้ะ อุปกรณ์พอแล้วครบจ้ะ
ครบแล้วลูก
อยากได้หยังอยากได้หยังคือมาถามคุณพ่อเราได้เลย
มักบุดเมาบุด
จ้ะ
มักเกี้ยวเมาเกี้ยว
จ้ะ
ขันยันเกี้ยวเมียกับชื่อแนวนอนก่อนนั่นน่ะชื่อแนวนอนก่อนจังค่อยไปเกี่ยวหญ้า
แนวสำบาย
เกี่ยวดอดไหนเนาะ เสียหมดตัว
เออจ้ะ ขอบคุณอะไรพ่อ
ครับผมครับครับครับ
จ้ะ